รายงานผลหลังการซ่อม Garmin Edge810 นะครับ เครื่องนี้ ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะมีการกินกระแสไฟชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ ก็ สร้างปุ่มกด DIY by rockleeBike แล้วก็เปลี่ยนชุดสวิตช์เปิดปิดใหม่นะครับ ซึ่งลูกค้าทำแตก หลุดหายไปนะครับ อันนี้ก็ถอดสายชาร์จนะครับ เครื่องก็ทำงานได้ตามปกติ อันนี้ขึ้นสถานะชาร์จ 100% อันนี้อยู่ที่เครื่องของลูกค้านะครับ ก็เพราะว่าน้ำเคยเข้าไปนะครับ เป็นสนิมก็ได้รายงานให้ลูกค้าทราบนะครับ ก็ส่วนการกดนะครับนี่นะฮะกดปุ่มเปิดปิดนะครับ สามารถกดสั่งงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ การทัชสกรีนก็สามารถที่จะทัช ได้ทุกตำแหน่งปกตินะครับนี่นะฮะ จะ อันนี้ปุ่ม Start นะครับ ปุ่ม Stop นะครับปุ่ม Lap นะครับ ปุ่ม Stop นี่นะฮะยกเลิกนะครับ แต่หลักๆก็คือปุ่มเปิดปิดนะครับ กดสั่งงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะกดสั่งปิด ก็ทำงานได้นะครับ กดสั่งเปิดใหม่นะครับ นี่นะฮะก็สามารถทำงานได้ตามปกติ หลังจากที่เปลี่ยนชุดสวิตช์แล้วก็ ทำการสร้างปุ่มกด DIY by rockleeBike นะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็เปิดไฟหน้าจอนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ 100% ครับ ขอบคุณมากครับ